เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงกลับมาแล้วครับ หัวเราะต่ออายุช่วงนี้นะครับเฮฮาข้ามโขงนำเสนอโดยชาชงสองแผ่นดิน ชาที่ลดน้ำตาล ลดเบาหวาน กระแสฮือฮามากตอนนี้ราคากับบ่แพง อยากได้สั่งซื้อผ่านรายการนี้นะครับ เฮฮาข้ามโขงมื้อนี้เป็นเรื่องราวของ ผู้ชายคนหนึ่ง ไปพ้อผู้สาวผู้หนึ่ง จีบกันตั้งแต่บริเวณพุ่นละครับ ร้านอาหาร แล้วก็ดิ่งดื่มกันจนว่าได้ที่ กลางค่ำกลางคืนไหลๆต่อ พบกันครั้งแรก แต่มันถืกชะตากัน ก็เลยต้อง ไปนอนนำกันซะนี่ ขณะที่พาผู้บ่าวไปเฮือนไปห้องผู้สาวก็ได้ อย่ารังเกียจน้องเด้อค่ะ
แล้วอยู่บ้านน้องอยู่กับไผล่ะครับ
น้องอยู่ผู้เดียวค่ะ
โอ้อยู่ผู้เดียว คืนนี้เฮาคือสินอนนำกันแบบมีความสุขเนาะ
กาตามสบาย มีความสุขนำกันนั่นล่ะค่ะ
โอ้ผัวก็บ่มี ลูกก็บ่มี
โสดค่ะ
เอาข้าจะเนาะกินเบียร์เบิดสองแก้วนี่ เฮาไปนอนปั๊มๆกันเนาะ
ผู้บ่าวผู้สาว ลงเรือลำเดียวกันแล้ว พอกินเหล้ากินเบียร์ได้ที่ได้เวลาแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ไปฮอดเฮือนกันเฮือนหลังบ่งามเด้ห้องติดแอร์
โอ้แอร์เย็นสวยๆเตียงนอนก็นุ่ม <laughs> คืนนี้สุดยอดแล้วเนาะ
อันพี่จะเข้าเด้อน้องไปอาบน้ำก่อน
โอ้โหไปอาบน้ำบ่
เว้าแล้วแม่ยิ่งก็ไปอาบน้ำ ส่วนฝ่ายชายก็สำรวจเบิ่งห้องครับไปเบิ่งมุมนั่นมุมนี่ไปเบิ่งรูปถ่ายต่างๆ
โอ้เราอยู่ผู้เดียวเราบ่มีผัวผู้งามป่านนี้บ่มีผัวมันโพดเลยเนาะโอ้โห
ขณะนั้นครับ เราก็ย่างเบิ่ง เลาะเตียงขอบเตียงพอดีไปสะดุดอยู่หัวเตียง มีรูปผู้ชายผู้หนึ่งไว้หนวดโอ้น่าเกรงขามเด้
โอ้ย รูปไผนี่ ผัวเก่าบ่หรือไผวะเดี๋ยวเราออกมาสิถาม
จนเติบ ผู้สาวก็อาบน้ำเรียบร้อยสินเขียนเอือกยางออกมา เป็นไดคะพี่พร้อมหรือยังคะ
โอ้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พี่บ่อาบน้ำจักหน่อยบ่คะ
โอ้ยไอ้บ่ค่อยมักอาบน้ำตัวละ <laughs> มาขึ้นมาขึ้นมาเอ๊ะแต่ไอ้ถามแน่หรอล่ะ
ถามหยังคะพี่ ฝ่ายยิ่งถาม
คือไอ้สงสัยว่ารูปอยู่หัวเตียงนี่ <laughs> โทษเด้อบ่แม่นคิดมากดอก แม่นรูปแฟนเก่าบ่หรือรูปผู้ใด รูปอารูปน้ารูปหลานรูปแฟนเก่าบ่
เอ้ยพี่เนาะหนูบ่มีแฟนค่ะตั้งแต่เกิดมาบ่เคยมีแฟนเลยค่ะโสดจริงๆค่ะ
เอ้ารูปไผรูปพ่อก็บ่น่าแม่น่าเนาะยังหนุ่มๆอยู่
<laughs> เว้าไปพี่สิตกใจ ถ้าหนูบอกพี่จะตกใจนะจ๊ะ
โอ้ยอ้ายบ่ตกใจดอกน้องจ๋า <laughs> เอารีบบอกว่าเถอะบ่ได้ขึ้นหยังเลยมาถึงขั้นนี้บ่ขึ้น
อันรูปอยู่หัวเตียงที่ไว้หนวดไว้เครานี่ รูปน้องเองค่ะ รูปน้องตอนเมื่อครั้งเป็นหนุ่มเบ้ ตอนน้องเป็นหนุ่มไว้หนวดไว้เคราค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องเป็นผู้สาว
อู้ตาย อันนี้หมายความว่าจะเป็นกระทิงวะนี่ โอ้ยตายตายตายโอ้ย เอาจังซี่นอนผู้เดียวซะเด้อ อ้ายเมือซะก่อน โอ้ยบัดได้แท้เจอกระทิง <laughs> ว้าเอ้ย
สุดท้ายรูปหัวเตียงคือรูปผู้สาวนั่นแหละครับ
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร 062 342 6563 เด้อ